ครับวันนี้นะครับพบกับครูเจมส์รักงานไทยเช่นเดิมวันนี้จะสอนทำบายศรีปากชามครับ ลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเย็บกลีบกุหลาบแย้มเพื่อที่จะใส่ในถ้วยปากชามของเรานะครับขั้นตอนแรกให้นักเรียนเตรียมใบตองความกว้างนะครับหนึ่งนิ้วและความยาวเจ็ดนิ้วครับ วิธีต่อไปนะครับให้นักเรียนหันด้าน อ่อนของใบตองมาทางซ้ายมือของเรานะครับแล้วก็หันด้านแข็งของใบตองมาทางขวามือของเรา หลังจากนั้นนะครับพับด้านอ่อนของใบตองทางซ้ายมือของเราลงมาหนึ่งส่วนสามของใบตองทั้งหมดนะครับและพับด้านขวาลงมาเช่นเดียวกันให้เกิดเป็นลักษณะสามเหลี่ยมโดยให้ใบตองสองฝั่งเสมอกันและพับด้านขวาเข้าไปหาด้านซ้ายให้สามารถเปิดได้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับสามารถเปิดได้ที่จะจับจีบเป็นลักษณะกลีบกุหลาบแย้มครับ หลังจากนั้นนำเข็มที่ร้อยด้ายแล้วนะครับแทงขึ้นตรงที่นิ้วโป้เราจับ นะครับแทงขึ้นมาแล้วก็แทงลงไปนะครับแทงลงไปเช่นเดิมให้ละแน่นครับ หยิบใบตองแผ่นที่สองขึ้นมาพับเช่นเดิมกับวิธีแรก โดยการจับจีบให้สวยงามนะครับแล้วนำไปสวมกับ ใบตองชิ้นแรกที่เราเย็บไปโดยสวมจับด้านหน้าและเว้นระยะห่างช่องไฟให้เท่ากันนะฮะแล้วก็เว้นช่วงบนให้เสมอกัน แทงเข็มขึ้นตัวที่ใส่แทงลงตัวที่เย็บ แผ่นที่สามเย็บเช่นเดิมนะครับพับวิธีเดิมเลยแล้วก็ จับจีบให้สวยงาม สวมไปตัวที่สองนะครับสวมไปตัวที่สองของการเย็บกลีบกุหลาบแย้มแทงลงตัวที่ใส่และ แทงลงไปนะครับ เย็บต่อไปเเรื่อยๆจนได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะครับสำหรับที่จะนำมาเป็น ตัวรองในถ้วยบายศรีปากชามของเรานะครับ เมื่อเย็บได้ความยาวตามต้องการแล้วนะครับ ตัดชายใบตองด้านที่เหลือออก โดยวัดความยาวจากส่วนด้านบนที่เป็นจีบนะครับ ลงมา สาม นิ้วครับ หลังจากนั้นใช้กรรไกรตัดออกให้เสมอกัน เพราะว่าเวลาเรานำไปใส่ในถ้วยบายศรีปากชามแล้วนะครับ จะได้มีความ เท่ากันแล้วก็สม่ำเสมอของระยะขอบของจีบใบตองครับ วิธีต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการประกอบกลีบกุหลาบแย้มให้เป็นทรงกลมติดกันสำหรับที่จะไปใส่ในถ้วยบายศรีปากชามนะครับ ให้นักเรียนตัด บริเวณ กลีบแรกนะครับ แล้วนำกลีบที่อยู่ณปัจจุบันอันและอันล่าสุดนะครับ ใส่เข้าไปในกลีบแรกที่เราตัดนะครับ แล้วก็เย็บติดกัน หลังจากนั้นนะครับเมื่อเย็บติดกันแล้วนะครับกลีบกุหลาบแย้มของเราก็จะเป็นเส้นเดียวกันเป็นลักษณะวงกลม แล้วก็นำไปใส่ในถ้วยบายศรีปากชามได้เลยนะครับ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับ หลังจากนั้นนำกลีบกุหลาบแย้มมาวางไว้ในถ้วยบายศรีปากชามของเรานะครับ วางไว้ในถ้วยโดย กะ โดยรอบให้เท่ากันนะครับ โดยโชว์ลักษณะ กลีบของกุหลาบแย้ม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการเย็บช่อบายศรีนะครับ ในวันนี้เราจะใช้เข็มและด้ายในการเย็บโดยไม่ใช้ลวดเย็บกระดาษนะครับ วิธีการเย็บช่อบายศรีของเราวันนี้จะเย็บทั้งหมดด้วยกันนะครับ สิบสอง ตัวลูกนะครับ โดยจะมีส่วนตัวยอด หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวลูก สิบเอ็ด ตัวครับ เราจะใช้ช่อบายศรีทั้งหมด สาม ช่อด้วยกันนะครับสำหรับการทำบายศรีปากชาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนฉีกใบตอง ความกว้าง สอง นิ้ว ความยาว เจ็ด นิ้วนะครับ เอ็ด แผ่น แล้วก็ความกว้าง สาม นิ้ว ความยาว เจ็ด นิ้ว หนึ่ง แผ่น แล้วก็ความกว้าง สอง นิ้วครึ่ง ความยาว เจ็ด นิ้ว ทั้งหมด สิบเอ็ด แผ่นเช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการม้วนใบสีนะครับ ม้วนตัวลูกใบสี คือให้นักเรียนเว้น โดยใช้ด้านแข็งในการม้วนนะครับ ใส่เม็ดพุดลงไป ใส่ดอกพุดลงไป ค่อยๆพับลงมา ม้วนลงมา ให้มีลักษณะทรงที่เล็กเรียวแล้วมีสะโพกหรือตัวลูกใบสี มีสะโพกมีเอวนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ ด้ายเย็บนะครับ ใช้ด้ายเย็บใช้เข็มแทงขึ้นตรงบริเวณนิ้ว โป้ที่เราจับนะครับ แทงขึ้นแล้วก็ใช้ เข็มแทงลงไปให้เป็นลักษณะ เครื่องหมาย ดอกจันนะครับ พอเย็บแน่นแล้วนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดออกแล้ววางไว้เพื่อที่สำหรับเตรียมที่จะประกอบเป็นช่อใบสีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเย็บตัวลูกใบสีนะครับทำเช่นเดิมเลยกับตัวแรกตัวยอดใบสีนะครับ ม้วนปลายแล้วก็เย็บเข็มขึ้นนะฮะ เย็บขึ้นแล้วก็เย็บลงเช่นเดิม แต่อย่าลืมม้วน ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ม้วนได้เนี่ยเวลาเราเย็บเนี่ยจะทำให้งานที่เราเย็บไปหลุด แล้วก็จะไม่ แน่น พอสมควรที่เราจะเย็บในขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ให้ครบทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ รวมตัวยอดแล้วทำให้ครบทั้งหมด สิบสอง ตัว หลังจากนั้นจะเป็นวิธีการประกอบเข้าช่อครับ วิธีประกอบเข้าช่อนะครับ ให้นักเรียนหยิบตัว ยอดมาหนึ่งตัวตัวใหญ่สุดนะครับ หนึ่งตัวไว้ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ แล้วนำตัวลูกไว้ทางด้านขวามือของเรา มาวางทับบนด้านซ้ายมือของเรานะครับ โดยเว้นช่องระยะห่างจากตัวแรกนะครับ ดอกพุดสองดอกระยะห่างกันประมาณสองนิ้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้เข็มแทงขึ้น จากด้านหลังนะครับ แล้วก็แทงลงไปเย็บเช่นเดิมนะครับ ให้แน่นแล้วก็ตัด ด้ายออก หลังจากนั้นนะครับพลิกฝั่งตัวใบสีนะครับพลิกด้าน ตัวเล็กนะครับ ตัวลูกนะครับ หันออกไปข้างหน้า และหันหลังตัวยาวใส่หันหลังตัวยอด ใส่หาเรานะครับ แล้วก็นำใบตองที่สำหรับห่มเนี่ยมาวางทาบ หลังจากนั้นพับด้านขวาแล้วก็พับด้านซ้ายลงมาให้มุมแหลมทางตัวลูกตัวตัวเล็กนะครับ หลังจากนั้นม้วนปรม ด้ายให้เรียบร้อย แทงเข็มขึ้นแล้วก็แทงเข็มลงเย็บให้แน่นตามปกติครับ ตัวที่สามนะครับ ข้อสังเกตคือเราจะไม่เว้นระยะห่างเท่ากับตัวแรกนะครับ ให้เว้นระยะห่างลงมาประมาณครึ่งเซนนะครับ ครึ่งเซนเราก็จะได้ความช้อยอ่อนช้อยแล้วความลักษณะโค้งของตัวใบสีที่สวยงามครับ ดูวิธีการเย็บเลยนะครับ วิธีการเย็บคือวางทาบตัวที่สอง โดยให้มีระยะห่างลงมาประมาณครึ่งเซน แทงเข็มขึ้น แทงเข็มลงให้แน่นนะครับ จากนั้นพลิกกลับหลังเหมือนเดิม พลิกกลับหลังตัวช่อใบสีเหมือนเดิม แล้วก็ห่ม ห่มผ้าใบสีนะครับ โดยพับจากด้านขวา แล้วก็พับด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้นก็นำเข็มกระด้ายมาเย็บให้เรียบร้อยทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยเว้นระยะห่าง ครึ่งเซนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเราได้จนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะทำการเย็บเหมือนเดิมเลย แทงเข็มนะครับ เย็บเหมือนเดิมเลย ให้เย็บแน่นนะครับ โดยวิธีการเย็บขั้นต่อไปเนี่ยก็จะมีความยากพอสมควร เพราะว่าใบตองจะมีความหนาใช่ไหมครับ พอมีความยากเนี่ยเราก็จะใช้แรงในการดึงเข็มพอสมควรเลยนะครับ เราก็เย็บโดยการใช้ด้ายเนี่ยให้มีความกว้างขึ้นนะฮะ โดยการเย็บให้มีความกว้างขึ้นเพื่อความแน่นของช่อใบสีนั่นเองนะครับ วิธีการเย็บเข็มด้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นการไม่ได้ใช้ลวดในการประกอบงานเลยครับเมื่อเราเย็บครบทั้งหมด สิบสอง ลูกแล้วนะครับ เราก็จะได้แม่ใบสีหนึ่งช่อนะครับ โดยก็จะมีความสวยแล้วก็จะมีความเรียงตัวลูกใบสีนะครับ จากขนาดด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างที่มีความอ่อนช้อย มีตัวเอวแล้วก็สะโพก ตอนต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการม้วนกรวยใบสีนะครับ ซึ่งใบสีปากชามเราจะใช้กรวยทั้งหมดหนึ่งกรวยด้วยกันนะครับ วันนี้เราใช้ใบตองทั้งหมดสามแผ่นนะครับ ความยาว หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็ส่วนความยาวนะครับ เราใช้ หกสิบ เซนด้วยกันนะครับ เราก็เอาใบตองสามแผ่นมาเทิร์นกันนะครับ มาทับกัน เพราะว่าในการทำกรวยใบสีนี้จะต้องอาศัยความแข็งแรงของกรวยใบสีนะครับ โดยการใช้ใบตองสามแผ่นซ้อนกันครับม้วนจะมีลักษณะคล้ายๆกับการม้วนตัวลูกใบสีนะครับ แต่อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่ เราก็เริ่มม้วนเลย ม้วนไป ม้วนจากด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับ ม้วนไปเรื่อยๆ พอม้วนไปจบแล้วนะครับ วิธีนี้จะเป็นการม้วนกรวยใบสีที่มีลักษณะใหญ่ พอสมควร เราอยากได้ความกว้างของตัวกรวยเท่าไหนเราก็ขยายส่วนด้านล่างได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเก็บตัวด้านริ้วใบตองโดยการพับด้านซ้ายมือของเราเข้าไปประมาณสองนิ้วนะครับแล้วก็ม้วนเก็บ ให้เรียบร้อยจะเกิดความเรียบร้อยของชิ้นงานนะครับพอหลังจากนั้นนำเข็มกระด้ายมาเย็บตรงที่นิ้วโป้งเราจับเช่นเดียวกันนะฮะเช่นเดิมเลยนำเข็มกระด้ายเย็บโดยการเย็บลงเข้าไปนะฮะแล้วก็เย็บขึ้นมา เย็บให้แน่นนะครับโดยการเว้นระยะห่าง ที่กว้างพอสมควรนะครับ เราเย็บแน่นแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็นำกรรไกรมาตัด ส่วนใบตองที่เหลือนะครับให้เป็นลักษณะวงกลมโดยการกะขนาดความกลมของตัวกรวยนี้นะครับเวลาวางตั้งแล้วจะต้องไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับถ้าเกิดยังเอียงซ้ายเอียงขวาอีกเราก็ตัดเพิ่มให้มีลักษณะทรงตรงนะครับ เวลาประกอบชิ้นงานในพานใบสีในถ้วยใบสีปากชามก็จะมีความตรงและสวยงามสมบูรณ์แบบครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำดอกไม้ที่สามารถนำไปประดับตกแต่งนะครับโดยวันนี้ใช้ดอกเข็ม ในการประดิษฐ์นะครับโดยนำดอกเข็มมาม้วนเป็นกรวยตรงกลางและนำเข็มกระด้ายมาเย็บให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ดอกเข็มกับ ตัวใบตองนี้แน่นติดกันนะครับหลังจากนั้นนำดอกเล็บมือนางนะครับมามัด โดยใช้ด้ายมัดกับตัวใบตองนะครับมัดให้แน่นและนำดอกเล็บมือนางมาเรียงให้รอบตัวดอกเข็มที่เราม้วนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่เรานำดอกเล็บมือนางมาพันรอบดอกเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตัดด้ายให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปพร้อมจัดที่จะใส่ประกอบงาน จะได้ช่อใบสีทั้งหมดสามช่อนะครับกรวยหนึ่งกรวยถ้วยกลีบกุหลาบแย้มหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ดอกไม้ประดับหกดอกแล้วก็ตัวแซมหรือตัวแมงดาทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีกล้วยแล้วก็แตงกวาอย่างละครึ่งลูกทั้งหมดสามซี่ครับ ที่ประกอบนะครับขั้นตอนแรกนะครับเอากรวยใบตองใส่ลงไปตรงกลางกะความสมดุลของกรวยใบตองให้อยู่ตรงกลางให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนำช่อใบสีช่อที่หนึ่งวางลงไปนะฮะช่อใบสีช่อที่หนึ่งวางลงไปให้แน่นโดยการเสียบช่อใบสีหรือตัวแมงดาลำดับต่อไปให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวใบสีช่อที่สองลงไปนะครับโดยกะความกว้างให้สมส่วนกับตัวกรวยใบสีนะครับ นำตัวแมงดาใส่ลงไปให้เรียบร้อย ใส่ช่อใบสีช่อที่สามลงไปนะครับ แล้วก็จะเหลือช่องว่างช่องสุดท้ายโดยการใส่ตัวแมงดาหรือช่อใบสีตัวน้อยลงไปอีกหนึ่งช่อครับหลังจากนั้นนำกล้วยน้ำว้าหนึ่งซีกและแตงกวาหนึ่งซีกมาประกบกันแล้วนำลงไปใส่หลังตัวแมงดานะครับ ให้อยู่ระหว่างกรวยและนำดอกไม้ที่เราประดิษฐ์มาใส่ตามช่องว่างสองช่องครับ เราก็จะใช้ดอกไม้ที่เราประดิษฐ์ทั้งหมดหกช่อด้วยกันนะครับประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ได้ทั้งหมดสามมุมด้วยกัน เราจะมีการประดิษฐ์ทั้งหมดสามมุมด้วยกัน โดยการใส่กล้วยน้ำว้าและแตงกวาและการใส่ช่อดอกไม้ทั้งหมดสามมุมด้วยกันเช่นเดิมครับ จากนั้นนะครับเราก็นำไข่ต้มสุกไข่เป็ดนะครับ มาเสียบบนยอดบายศรีปากชาม แล้วก็เราจะได้บายศรีปากชามที่สำเร็จพร้อมใช้งานสามารถนำไปบูชาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ